ไม่แพ้วันนี้พี่โอมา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  สักที
แตกกระแดง ภูมิ อาม
ฮะ
อามปิดเสียงไปแล้วเวท
ไอพี่เว็บ
อะไรวิธีดูวิธีพี่เองดูจอเองดูดิที่พี่ส่งไปให้เองอ่ะ
ไหน
เฟซอ่ะ
เรียบร้อยคิวได้ผ่าน
อุ้ยเดี๋ยวไม่ใครดัก
พันแตกตรงไหน
เนี่ยจากควายน่ะคิวเอาบูวิกเกอร์ยิงล่วง โดน1,700อะ
เฟซไหนเอามาเฟซไหน
ผมรับกดนะผมรับกดนะ
ได้อะ
ยกคอมมาบ้านเลย
เดี๋ยวคอมมาบ้านไปคุยกับไอ้เคีย
คิว
นึง ได้หมดละ
โอ้ไม่ตาย
ปืนใหม่ปืนไหนได้ปะ โอ้โหมันบังอ่ะ
109ดีกว่าน้องชาย
ร้องเฉย
ในราคานี้หนึ่ง
ไม่เหมือนโอเลย กูคมกว่าดิ
กูขายของกันหน่อยเนี่ยเอาตังค์ก่อน
เฮ้ยขายของว่าเสียนี่ว่า กูขายปะ
แพลวดิ
40ก็ได้ กูเจอมันไหน
โอ้โหอะไร แต่เที่ยนึงแต่
คอม ไอสัตว์คอมกูดับไอสัตว์เอ้ย แอนแมนกู คอมดับ
เอาดีไอ้ตัน
ที่ให้มา
อะไรจะเล่นอะไร
เล่นเกมนะ
สีด้านหลัง
พี่ฮิวพี่
เลยเลยนะหนึ่งเดียว
เก้าอี้กูหักอีกแล้ว
นี่อะไร
เก้าอี้ที่กูซื้อกับพี่แม็กมาหักอีกแล้ว
จะเซิร์ฟ5 คน
หัก
พี่แบงค์
เมื่อกี้เลยอ่ะ
เล่นเปล่า
กูบิดขี้เกียจแบบกูแบบมึงเข้าใจว่าแบบอะไรวะกูเอ็นหลังอะแล้วกูแบบยืดมือขึ้นข้างบนอะแบบบิดอย่างนั้นอะแล้วมันกัก
ล่วงวะ
ไม่ร่วง
เฮ้ยคุณพี่มีหาแลกของมาที่แบบเห็นแดง
ผมเปิดได้หน้ากากที่ไหนนะโคตรเกลือ
เอ้าพันแตกผม
เอ้าไม่ตีมอ่ะ
ไม่พันแตกเลยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เซิร์ฟอะไรเล่นเซิร์ฟอะไร
ฮะ
อยู่เซิร์ฟอะไร
โดน
ตีมดิ
มือแข็ง
หลุดไอ้เหี้ยโอ้หลุดไม่พอ
แต่พอไปเติมปั๊บทุกอย่างมันจะแบบลงล็อกอะเข้าที่อะ
รอไอ้วันไอ้วันรอนะผม
รอนานแล้วพี่
3 2 1เอาแตก ก็หลังอยู่รอสวนนะรอสวนสวนหัวหนึ่งเม็ดแตก
ไม่โอ้โหไม่เล่นเป็นปีจัดอะคิวได้อะไม่คิวแตกโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
เดิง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 
หน้าสะบัดไปเด้ หน้าสะบัดไปเด้